ว้าว กินป่นอีปูนานำกันแซ่บๆ พี่น้อง ป่นอีปูนาตัวใหญ่ๆ พี่น้อง ก็มีผักนะเนาะพี่น้อง ก็มีผักลวก แล้วก็มีหน่อไม้นะพี่น้อง แซ่บๆ นำกันเด้อพี่น้อง ไปกินกันเลย ป่นอีปูนาพี่น้อง ตัวใหญ่ๆ เนาะ ก็กราบสวัสดีและสบายดีพ่อแม่พี่น้อง ยินดีต้อนรับสู่ช่องกอบกานต์ Channel มา มาพี่น้อง สองฝั่งไทยลาวและทางต่างประเทศพี่น้อง กินป่นอีปูนานำกันแซ่บๆ พี่น้อง มื้อนี้ตัวใหญ่ๆ เห็นบ่อีปูนานี่ ก็มีผักลวกพี่น้อง ผักกะหล่ำ แล้วก็มีหน่อไม้เนาะพี่น้อง หน่อไม้ลวกเนาะ มา มาพี่น้อง แซ่บๆ นำกันคือเก่าพี่น้อง อาหารแลงในมื้อนี้ ป่นอีปูนาลองเบิ่งพี่น้อง มื้อนี้ ปูนาบ้านเฮานี่พี่น้อง ตัวใหญ่ๆ ไข่บ่ทันใช้อันตัวอ่องมันตัวไข่เด้อ เดี๋ยวสิแกะให้เบิ่งพี่น้อง
เอามือหรือเปล่า
โอ้ มันๆ พี่น้อง นั่นเนาะ เอาน้ำมันกะปูทามือได้ก่อน แต่ก่อนบ้านเฮา เฒ่าเพิ่น ข้าวจั่งบ่ติดมือเพิ่นว่า มาพี่น้อง แซ่บๆ นำกันคือเก่ามื้อนี้ อยู่เฮือนอยู่ซานคือเก่าพี่น้องเอ้ย
อยู่ได้จักเทื่อเนาะ
บ่ได้อยู่เฮือนได้ เดี๋ยวนี้บ่ได้ออกนาได้ คนดุเขาเอา <laughs> มาพี่น้อง ป่นอีปูนาเบิ่ง จ้ำในรุ่นนี้คุยบ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ย ครับเนาะ มีหน่อไม้ต้มนำเนาะ ของคนทันทีคือเก่า แซ่บไปเลยพี่น้องครับ ได้ อ่องมันพี่น้อง อ่องปูมันๆ ข้าวยังหน่อยจ้ำกะปูนี่กิน บ้านเฮานี่กะปูนี่ส่วนหลายจะกินเนาะ ยามนี้ก็กินหน่อไม้พี่น้องเอ้ย <laughs> เบิดกะปูอยู่บ้านเฮา แซ่บเด้อพี่น้อง บ่ได้กินนานแล้วเนาะ 10 กว่าปีแล้วบ่ได้กินกะปู เอ้า มาอยู่กรุงเทพ เมือก็บ่อยู่ດົນเนาะ บ่ได้กินพี่น้องเอ้ย เมือนำเดือนนำใดนี่บ่ทันได้กินดอกกะปูนา บ่ถึงยามมันเนาะ เมือยามแล้งบ่ได้กินได้กะปู คราวยังน้อยไปหาจกเอาพี่น้อง จกเอานำคันแทนาเนาะ ปูนี่พี่น้อง จกเอานำคันแทนา บ่จืดอยากหยัง นาบ้าน แถวนาบ้าน นาแคมบ้านเนี่ย นาใหม่ก็บ่อยากมี นาโคกนาพี่น้อง แซ่บเด้อฮะ ตัวมันมัน มันมันเนาะ ยามมันมันพี่น้องเอ้ย ผักเฮาก็มีผักกะหล่ำพี่น้อง มีผักถั่วพูเนาะ มีถั่วฝักยาวพี่น้อง ก็มีหน่อไม้นำ อันนี้ผักกาดขาว โอ้ย ไว้คราวเดียวหมดขึ้นพี่น้อง มันมันกะปูเนาะ มันหอมมันกะปูเนาะ แซ่บพี่น้องเอ้ย ป่นปูนาคาเฟ่ <laughs> มันเหลืองหั่น นะ นัวบ่ ผักปะยังพี่น้อง ผักหล่ำอยู่นะ ผักหนึ่งไง
ไปหาหมอบ่
ปิ้งห่าวเด้ แถวนี้มีครบเนาะ อาหารบ้านเฮา ปูนาก็มีว่ะ ผักกะหล่ำก็หวานๆ พี่น้อง บ้านเฮาก็ป่นกินกับผักคือกันนะ แซ่บ หลายคนเนาะ ลาบก็เคยกินบ่ทัน ลาบกะปู ลาบก็แซ่บกัน อันนั้นพริกไง มันมีหน่อย มันเผ็ดอยู่ เหมือนลาบปลาเลยมัน ยำแกรบๆ เนาะ มันกรอบกว่ากะปูบ้านเฮาบ่ ปูบ้านเฮาบ่กรอบปานใด ยำกรอบแกรบๆ พี่น้องเอ้ย คำใหญ่อยู่ ปูตัวแม่พี่น้อง แม่ไข่ มันๆ ปูแม่ไข่พี่น้อง น้ำจิ้มซีฟู้ดไอ้เนาะ เมื่อได้เฮ็ดอันน้ำจิ้มซีฟู้ดกะปูนาเบิ่ง <laughs> บักปากว่ะ เดี๋ยวกลับลาวพี่น้อง เฮ็ดน้ำจิ้มซีฟู้ดกะปูนาลองเบิ่ง <laughs> มันๆ พี่น้อง หั่นกะปูนานี่เกิดว่า เพิ่นว่าครับ ปีใดอันตีนกะปูนานี่ เวลาเฮาจี่แล้วเนาะ ยามดำนาเนาะ หาตีนมันหล่นนะ เขาเจ้าว่าสิผลดีเด้พี่น้อง เฮ็ดใหญ่เพิ่นว่าเขาว่างั้นเนาะ ผลมันสิตกดีเขาว่าปีนี้เนาะ ประมาณนั้น
มาบ้านก็เลี้ยงปูไว้ขาย
<laughs> สมัยแต่ก่อนเนี่ยโบราณเพิ่นว่าเนาะ เวลาเฮาจี่เนาะ ขึ้นมาแต่ดำนาเฮาจี่กะปู ตีนมันหล่นพี่น้อง ว่าผลดีเนาะ <laughs> โอเคเนาะพี่น้อง ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้นำแหน่เด้อพี่น้อง บ๊ายบาย สบายดี